สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆที่รักอีกครั้งนะฮะ เรามาทักทายแล้วก็อยู่ด้วยกันที่โชว์รูมมาสด้าพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ คลิปนี้เรามาอัปเดตรถที่ส่งมอบกันวันนี้เลย 10 กันยายน 2565 นะครับ New Mazda CX-3 รุ่น Comfort หรือว่ารุ่นท็อปสีขาวมุกนะครับ ซึ่งตอนนี้หน่อยเตรียมรถให้กับเพื่อนๆได้ชมกันอยู่ด้านนอกห้องส่งมอบเนื่องจากว่าวันนี้มีการส่งมอบรถค่อนข้างเยอะมากนะครับ และก็มีข่าวดีมาแจ้งเพื่อนๆด้วยนะครับ จะเป็นข่าวดีอะไรเราไปชม และก็ไปอัปเดตพร้อมกันเลยครับ และสำหรับรถส่งมอบในวันนี้ก็คือ New Mazda CX-3 นะฮะรุ่น Top Comfort สีขาวมุก เป็นโมเดล 2022 นะครับ ซึ่งเป็นรถยนต์ที่เพื่อนๆหลายท่านตอนนี้ตามหาอยู่ ข่าวดีก็คือว่าสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการออกรถเดือนกันยายนนี้นะครับ ตอนนี้รุ่น Comfort นะครับ มีรถพร้อมส่งมอบ เพียงพอนะครับ แล้วก็อาจจะครบทุกสีด้วย นะฮะหากเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการออกรถในเดือนนี้นะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะครับที่ 0949619353 หรือจะ add ID Line ก็ได้มาถามว่าสีที่ต้องการเนี่ยมีพร้อมส่งมอบเลยไหมนะครับ เนื่องจากว่าในเดือนหน้าจะมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นอีก ฉะนั้นรีบๆกันหน่อยครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะใช้หรือว่าอยากจะออกรถ CX-3 ในราคาเดิม เอาล่ะ เรามาอัปเดตรถส่งมอบคันนี้กันนะครับ ในคลิปนี้หน่อยก็คงไม่ได้ลงสเปคนะครับ ลึกมากมายเนื่องจากว่าก็เคยลงไว้ในหลายคลิปแล้ว แค่จะมาอัปเดตให้กับทางลูกค้านะฮะแล้วก็ทางเพื่อนๆที่ติดตามหน่อยอยู่นะครับ มาชมความสวยงามแล้วก็ใช้เป็นแนวทางใช้เป็นข้อมูลในการนำไปตกแต่งรถยนต์ของตัวเองนะครับ CX-3 Comfort เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 cc นะครับรองรับน้ำมันที่มีค่าออกเทน 95 ขึ้นไป ก็สามารถเติมน้ำมันได้ทั้งแก๊สโซฮอล์95 นะครับ E10 ได้เบนซิน 95 ได้ แล้วก็ E85 ได้นะครับ ด้วยเครื่องยนต์ 2,000 ต้องบอกว่าเป็นรถที่ขับสนุกทั้งในเมือง แล้วก็ใช้เป็นรถที่ใช้ในการท่องเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ แรงม้าอยู่ที่ 156 แรงม้า แรงบิดไม่ต้องพูดถึงครับ รถคันนี้แตะนิดเดียวหลังติดเบาะแน่นอน และมีการเซตช่วงล่างนะครับด้วยระบบ G Withering Control นะครับ ซึ่งระบบนี้ก็ทำให้รถของเราเนี่ยยึดเกาะถนนดีเยี่ยม ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนก็ตามนะฮะเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงๆนะครับทำให้มั่นใจในการขับขี่แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยด้วย ระบบดิสเบรกนะครับทั้งคู่หน้าและก็คู่หลังทำให้การยึดเกาะหรือว่าระยะเบรกเนี่ยทำได้ดีแล้วก็มีความมั่นใจในการขับขี่ด้วยการเซตแพลตฟอร์มนะฮะในช่วงล่างก็คือว่าการใส่ล้อแม็กขนาดใหญ่ขอบ 18 นะฮะทำให้ลักษณะซุ้มล้อเนี่ยเต็มซุ้ม ล้อที่ใหญ่นะครับยางที่ใหญ่แล้วก็เต็มซุ้มล้อเนี่ยทำให้รถเนี่ยมีมิติแล้วก็มีความ smart เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับสีของแม็กหน่อยบอกเลยว่าสีของแม็กในรุ่น CX-3 เนี่ยหน่อยชอบเป็นการส่วนตัวเนื่องจากว่าเขาเป็น2 two-tone นะครับด้านนอกของ แม็กเนี่ยจะเป็นสีเงินซาตินนะครับทำให้เพิ่มความหรูหราให้กับตัวแม็กด้วยส่วนด้านข้างนะครับจะเป็นสีรมดำนะฮะทำให้เวลาโดนแสงเนี่ยเวลาขับแล้วก็วิ่งตามท้องถนนเนี่ยโดนแสงเนี่ยจะมีการกระทบแล้วก็เล่นกับแสงทำให้รถของเราเนี่ยรุ่นนี้คันนี้มีมิติและก็มีความสวยงามเพิ่มขึ้นนะฮะ ตัดภาพมาที่ด้านหน้านะครับระบบไฟจะเป็นโคมโปรเจคเตอร์แบบ LED นะครับมาพร้อมกับไฟ daytime หรือไฟส่องสว่างกลางวันนะครับด้านล่างจะมีการติดตั้งตัวไฟตัดหมอกที่เป็นหลอดเล็กๆนะครับหลอดเล็กแต่ว่าความคมความสว่างชัดเจนเลยทีเดียวมีการตกแต่งกรอบด้านข้างของไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็นโทนสีดำทำให้มีความสวยงามเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็มีการติดตั้งตัวคิ้วโครเมียมบริเวณชายกันชนด้านล่างทำให้ตัวรถมีมิติมากขึ้นนั่นเองด้วยการดีไซน์ด้านหน้าที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยทำให้ด้านหน้ามีความสวยงามมีความ smart นะครับเส้น Signature Wing ที่เป็นโครเมียมนะฮะตัดผ่านกระจังหน้านะฮะทำให้มีความหรูหราเพิ่มขึ้นแต่ว่าก็มีบางคันนะครับที่ออกรถกับหน่อยไปเนี่ยเอาไปทำ wrap ฟิล์มดำทำให้โซนด้านหน้ามีความ smart และก็ความดุดันเพิ่มขึ้น ความปลอดภัยในรุ่นท็อปเนี่ยจะมีพิเศษขึ้นมาจากรุ่น Base Plus นะครับอย่างแรกเลยก็คือมีการติดตั้งระบบแสดงภาพ 360 องศา หรือกล้อง 360 องศามาให้ นั่นหมายความว่าเราสามารถดูมุมอับได้จากด้านหน้านะครับโดยผ่านกล้องที่ติดอยู่บริเวณด้านหน้าก็คือกล้องตัวนี้นะครับ ส่วนมุมอับด้านข้างเราสามารถดูจากกล้องที่ติดอยู่ใต้กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะครับก็คือจุดนี้ และนอกจากนี้ก็ยังมีระบบเตือนจุดอับขณะเปลี่ยนเลนนะครับก็คือตัว ABSM แล้วก็ระบบเตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลัง RCTA มาด้วยนะครับนั่นหมายถึงว่าความปลอดภัยในรุ่นนี้เพียงพอต่อการใช้งานจริงๆนะฮะ นอกจากระบบไฟด้านหน้าแล้วมีความสวยงามแล้วนะครับระบบไฟท้ายก็สวยไม่แพ้กันนะครับเป็นลักษณะหลอดไฟ LED Signature นะครับ เวลาเราขับรถกลางคืนนะครับหรือว่าลักษณะของการเปิดไฟเนี่ยนะครับจะมีความสวยงามพูดกันง่ายๆคือขับตามรถคันนี้รู้เลยว่าคือ CX-3 นะครับ โดยความเป็นรถสไตล์ crossover ขนาดเล็กนะครับบั้นท้ายจะดู smart ดูบึกบึนนะครับแล้วก็มีการดีไซน์โดยใช้ท่อคู่นะครับปลายท่อจะเป็นโครเมียมทำให้ตัวรถด้านหลังเนี่ยนะครับมีความหล่อเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีก ความปลอดภัยต่อมานะครับด้านหลังจะมีการติดตั้งตัวกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับก็คือติดอยู่บริเวณฝาท้ายก็คือจุดนี้นะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยด้วยถึง4จุดด้วยกันนะครับฉะนั้นบอกเลยว่าจุดอับต่างๆนะครับ โอกาสที่จะเกิดการชนเนี่ยนะครับเป็นไปได้น้อยมากหากเราใช้ความระมัดระวังเพิ่มเติมด้วย การดีไซน์ภายในห้องโดยสารนะครับจะใช้โทนสีดำเป็นหลักนะครับสลับกับ สีเทาโดยบริเวณแผง5ประตูนะครับจะมีหนังที่เป็นโทนสีเทาอยู่คือหนังลักชูเอตหรือว่าหนังกลับนะครับ ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังล้วนนะครับแล้วก็ เบาะฝั่งคนขับฝั่งเดียวจะปรับด้วยไฟฟ้า มาพร้อมกับ Memory Seat ได้ถึง2ตำแหน่งเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับผู้ขับขี่นะครับยกตัวอย่างเช่นที่บ้านเราใช้ ตำแหน่ง1นะฮะแล้วก็มีแฟนใช้ก็ใช้ตำแหน่งที่2ได้นะครับวิธีการเซตก็คือ start รถขึ้นมาหรือ on ระบบกดไปที่คำว่าเซตให้มีเสียงดัง1ครั้ง ตามด้วยตำแหน่งที่เราต้องการบันทึกก็ขึ้น1หรือ2ก็ได้ แค่นี้ก็เป็นการบันทึกตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะครับโดยช่องทางบลูทูธก็ได้หรือจะใช้ Apple Android CarPlay ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับที่ก้านพวงมาลัยฝั่งซ้ายนะครับเราสามารถที่จะควบคุมเรื่องของการเพิ่มลดเสียงและก็สามารถดูข้อมูลการขับขี่โดยกดไปที่ Information ได้เลยนะครับเวลาเชื่อมต่อมือถือแล้วเวลามีคุณพ่อคุณแม่หรือว่าแฟนโทรมาเราสามารถรับสายที่ปุ่มรับสายที่พวงมาลัยได้เลยนะครับหรือจะกดวางสายก็ได้เช่นเดียวกันนะครับฝั่งขวาของพวงมาลัยจะเป็นระบบล็อกความเร็วคงที่หรือว่า Cruise Control นั่นเองนะครับเพิ่มความสะดวกสบายเวลาเราขับไปไกลบางทีเราก็ไม่อยากจะเหยียบคันเร่งตลอดเวลานะครับใช้ระบบนี้ได้เลยนะครับ ระบบไฟด้านหน้าเราสามารถเซตไว้ที่ auto ได้เลยนะครับก็คือให้ลูกศรสามเหลี่ยมเนี่ยตรงคำว่า auto นะครับ เวลาลงอุโมงค์นะครับหรือว่าในพื้นที่มืดเนี่ยไฟหน้ารถเราจะติดให้เองนะครับหรือพอพบค่ำนะฮะไฟหน้ารถก็จะเปิดให้เองปิดให้เองเรียกว่าสะดวกสบายจริงๆนะครับอันนี้เป็นไฟหรี่นะครับแล้วก็ไฟหน้านะครับ off ส่วนวงในจะเป็นไฟตัดหมอกนะครับอันนี้คือ off ไฟตัดหมอก อันนี้คือเปิดไฟตัดหมอกนะครับ ถัดมานะครับที่ถือว่าเป็นกำไรของรถคันนี้นะครับทำให้ตัวรถมีความ smart แล้วก็มีเสน่ห์มากขึ้นก็คือซันรูฟหรือ moonroof นะครับ Comfort มี moonroof มาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีม่านบังแดดวิธีการใช้งานนะครับซึ่งคันนี้หน่อยติดฟิล์มกรองแสงซันรูฟให้ด้วยถึง 60% นะครับบางทีเราอยากจะรับแสงเปิด ม่านกระจกให้แสงลงมาในตัวรถนะครับซึ่งทำให้ด้านในห้องโดยสารตัวรถเนี่ยมันมีความสว่างแล้วก็มีความโล่งโปร่งมากขึ้นนะครับ ว้าว สวยแล้วก็ดูมีเสน่ห์นะครับ หรือบางทีเราอยากจะปิดแค่กระจกนะครับแต่อยากจะเปิดม่านบังแดดไว้ก็ได้ ลองดูนะ ไม่ร้อนครับเพราะว่าหน่อยติดฟิล์มให้แล้วเห็นไหมฮะว่าเราปิดแค่กระจกแต่ม่านเราไม่ต้องดึงเข้ามาปิดแสงก็จะลงมาได้ในห้องโดยสารประมาณสัก ครึ่งหนึ่งหรือสัก 50-60% นั่นเองนะครับ เป็นรถที่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับแต่ความปลอดภัยแล้วก็ออปชันอำนวยความสะดวกมาเยอะพอสมควรนะครับมีหน้าจอกลาง Center Display นะครับติดตั้งให้ซึ่งหน้าจอนี้เอาไว้เซตตั้งค่าต่างๆรวมถึงนะครับแสดงภาพ 360 องศาด้วย แต่วิธีการใช้เนี่ยถ้ารถวิ่งในความเร็วที่เกิน 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเราต้องควบคุมโดยใช้ Commander หรือ Command ตรงนี้นะครับ และก็ยัง ติดตั้งตัวเบรกมือไฟฟ้ามาให้มี Auto Hold มาให้มีโหมดสปอร์ตมาให้นะครับระบบเกียร์สามารถเล่นได้ 2 ระบบก็คือ Auto และก็ Manual ถัดมานะครับทำให้คันนี้เนี่ยดูหล่อดูแมนมากขึ้นก็คือติดตั้งตัวแป้นคันเร่งสปอร์ตนะครับจะมี 3 ชิ้นด้วยกัน 1 2 3 คือจริงๆแล้วถ้ารถเดิมๆเนี่ยนะครับส่วนนี้จะเป็น สีดำเป็นพลาสติกนะครับอันนี้เราก็ถอดออกแล้วก็ติดตั้งแป้นเบรกสปอร์ตลงไปนะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบบางท่านชอบก็ติดบางท่านไม่ชอบก็ไว้เดิมๆดีกว่า ส่วนฟิล์มกรองแสงคันนี้นะครับเรามาอัปเดตด้านนอกกันก่อนหน่อยติดเป็นสเปคเซรามิกนะครับความเข้มคือ 60% รอบคันก็คือทางบานหน้าด้านข้างด้านหลังแล้วก็ตัวสลูปด้วย ความเข้มของฟิล์มประมาณ 60% เนี่ยจะมีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าเซรามิกคุณสมบัติคือมืดนอกสว่างในคือพอเราเข้าไปด้านในเนี่ยทัศนวิสัยมองออกมาเนี่ยจะชัดกว่ามองจากด้านนอกเข้าไปนะครับ และก็หน่อยยัง support ในส่วนของชิ้นส่วน Piano Black รุ่น Comfort เนี่ยจะมีชิ้นส่วนที่เป็น Piano Black ด้านนอกอยู่ถึง 14 จุดด้วยกันนะครับข้างละ 7 ตำแหน่ง 1 2 นะครับ 3 4 แล้วก็ด้านหลังอีกซึ่งส่วนนี้นะครับเวลากระทบแสงเนี่ยเขาจะสวยงามมากๆทำให้ตัวรถเนี่ยเพิ่มความหรูหราขึ้นมาแต่ถ้าเราไม่ติดฟิล์มกันรอยลงไปก็จะทำให้เกิดรอยขนแมวได้จากการใช้งานจากการนำรถไปขัดล้างบ่อยๆนั่นเอง และตอนนี้รถก็พร้อมส่งมอบแล้วเราไปส่งมอบพร้อมๆกันเลยครับ และทั้งหมดนั่นก็คือการดูแลและก็การส่งมอบรถใหม่ CX-3 Comfort สีขาวมุกนะครับ ในคลิปนี้หน่อยต้องขอขอบพระคุณทางพี่อ้อนะครับ ทางน้องปลาย น้องดรีม แล้วก็ทางคุณเดียนะฮะที่ได้ให้เครดิตพี่หน่อยแล้วก็ไว้วางใจให้หน่อยได้มีโอกาสดูแลในการออกรถยนต์ในครั้งนี้นะครับ หากเพื่อนๆท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วชื่นชอบ สามารถกดไลค์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe ให้หน่อยเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารที่ดีได้นะครับ ตอนนี้ข่าวดีอย่าลืมนะครับ CX-3 Comfort ยังมีพร้อมในการส่งมอบเดือนกันยายนนี้นะครับ สามารถโทรเข้ามาได้เลยครับสำหรับคลิปนี้หน่อยต้องขอตัวจากไปก่อน บ๊ายบาย